ปลูกบอนสีนะคะ ในกระถางเวลาน้ำขึ้น เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายหรอกค่ะ เพราะว่าบอนเขาอยู่กับน้ำได้นี่ นี่ดู สวยงามค่ะเนี่ย ค่อยๆเดิน ดูสิ ว่าเป็นอย่างไร อืม อยู่ไหวไหม โอ้ นี่ ตัวนี้กำลังแทง ยอดออกมาใหม่ๆเลยค่ะ สวยงามเลย อ่า เมื่อสามวันที่แล้วนะคะ ได้นำกล้วยมาปลูก หนีน้ำจากตรงนู้นนะคะ หนีจากตรงน้ำแช่เยอะๆตรงนู้นนะคะ นำมาปลูกบนนี้เพื่อที่จะไม่ให้เขา แช่น้ำนานจนเกินไป นะคะ ตอนนี้ใสๆรอดแล้วค่ะสำหรับกล้วยด่างนะคะ สวยเลย ตัวนี้เป็นบอนสีเช่นกันค่ะ ว้าว งามจ้ะ รอดไหม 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 นี่ดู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  อันนี้ดูนี้ ขิงกับกะเพรา ขิงกับกะเพรา ต้นขิง ถั่วฝักยาว กะเพรา อยู่ในล้อรถ จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในล้อรถ ใบสะระแหน่ล่ะเป็นไงบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง สวยเลยเรา <laughs> สวยเลยเรา แต่ดินเขาเยอะค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอน้ำเขาลง เขาก็จะ น้ำเขาจะวูบลงไป สะระแหน่ก็จะอยู่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยิ่งลงไปก็ยิ่งลึกเนาะ ถอย เพราะเราไม่อยากเหยียบย่ำเขามากจนเกินไป เดี๋ยวรากเขาจะโทรมอะเนาะ ค่อยๆเดิน ไหวไหม นี่พริกป้าเพาะ แล้วก็ปลูกเองกับมือ เพาะเองกับมือ พริกหยวกค่ะ กำลังแตก กำลังตกลูกเลยค่ะเนี่ย แต่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าน้ำเข้ามาชะงักการเจริญเติบโตของเขาไงคะ นี่ นี่ อันที่จริงเราปลูกอะไรเราก็กินได้นะ ถ้าไม่มีน้ำมา ยับยั้งการเจริญเติบโตของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นต้นวาสนาที่เอากิ่งที่ตัดทิ้ง เขาตัดทิ้งป้าก็มาดาม แก้วมังกรไว้ ตอนนี้วาสนาเขาก็แตกยอดออกมาแบบสวยๆ แถมยังเป็น ที่พักพิงให้ต้นแก้วมังกรได้อีกค่ะ แก้วมังกรเฉยๆไม่ว่านะ ตะเข็บมาหนีน้ำเต็มเลยค่ะดูดิ เต็มเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่พักพิงของเขา กิ้งกือน้อยก็มี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป ชีวิตที่พึ่งพากันได้ กลับมาดูนี่ ต้นกล้วยต้นนี้ป้าต้องหาไม้มาดามเขาแล้วค่ะ สงสารหนักมาก ดูสิคะเนี่ย เอียงแล้วค่ะ เพราะน้ำแช่เขาค่ะ น้ำแช่โคนเขา เราต้องหาไม้มาช่วยเขากำลังเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวแก่ไม่ได้ เดี๋ยวจะหักอีกเนาะ เข้ามาดูก็เห็นแบบนี้แหละค่ะ ว่าเราควรจะมาดูแลเขายังไงตอนน้ำท่วมเนาะ วันนี้บังเอิญเป็นวันหยุดของป้า ป้าได้เห็นน้ำขึ้นเนาะ ปกติน้ำก็จะขึ้นหลัง อ่า ป้าไปทำงานแล้วน้ำถึงขึ้น แต่วันนี้เป็นวันหยุด ป้าเลยได้เข้ามาดูในสวนว่า เวลาน้ำขึ้นน้ำลงก็จะประมาณนี้ เราจะได้มาแก้ไขอะไรได้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรหรอก แค่เราไม่เข้ามาเหยียบย่ำเขามาดูว่าเราจะดูอย่างเช่นกล้วยเนี่ย เราต้องดามแล้วก็ดาม บอนสีไม่น่ากลัวหรอกค่ะ เพราะเขาอยู่ได้ทั้งน้ำทั้งแดด นั่นอย่างกล้วยเครือนั้นนะคะ กล้วยหัก อ่า หักคอไปแล้ว กล้วยไข่ เพราะว่าน้ำแช่เขาแบบนี้ค่ะ ก็นะ มันก็สุดวิสัยแหละ เอาจริงๆ แต่ป้าก็จะเอาไว้ไว้อย่างนี้ก่อน เผื่อเขา เผื่อเขายังโตได้อีกนะคะ สำหรับกล้วยไข่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจป้าแล้วก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสบายใจค่ะ สวัสดีค่ะ